자 일어나 다 이리 와 막 흔들어 Shake it up, shake it up.
อันนี้คือต้นอะไรล่ะคะ
ลูกเขียวลูก
อ่าเราเดินไปแล้วต้นนู้นล่ะคะ
ไอ้นี่มันเป็น สะเดาลูกสะเดามัน มีหลายอย่างลุงปลูกไว้เนี่ยมัน ปลูกไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เชอรี่นี่มะไฟ ทุกอย่างเนี่ยปลูกไว้ในสวนเนี่ยมีขนุนพันธุ์ดีๆมีมะม่วง เนี่ยกล้วยมั่งอะไรมั่ง หลายหลายอย่าง
แล้วที่ของลุงมีทั้งหมดกี่ไร่เหรอคะ
มีฝั่งนี้สี่ไร่ฝั่งนู้นสี่ไร่มีแปดไร่ เนี่ยปลูกไว้ กล้วยก็ได้ผล ก็ดีอ่ะได้ทุกอย่างทุกวันเนี่ย
แล้วแล้วนี่ต้นอะไรเหรอคะ
มะม่วงลูกนี่มะม่วงโชคอนันต์
แล้วไอ้ต้นนี้ล่ะคะ
กล้วยลูกนี่กล้วยมังว้า กล้วยเดี๋ยวนี้ก็แพงแล้ว มัน หายาก ปลูกไปเรื่อยไปทุกอย่าง ปลูกมะม่วงมีทุกอย่างในสวนเนี่ยทุกอย่าง มีส้มมีขนุนมีกล้วยเนี่ยมะม่วงออกดอก นี่
อ้าวลุงแล้วอันนี้มันคืออะไรดอกคะ
กล้วยตายลูกตัดทิ้งมันมัน
แล้วด้านนู้นล่ะคะ
ม่วงลูก มะม่วง ลำไยกัน ไอ้นี่ส้มกระท้อนทุกอย่าง
รู้สึกว่าป่าป่าที่นี่มีไปด้วยผลไม้
เออทุกอย่าง
ผัก
ผัก
แล้วก็
ไทย
ข้าไอ้ ไม่เป็นไรอะไรกัน ใครที่รู้
เนี่ยก็ปลูกมันไปเถอะลูกชายนี่ก็มีบ่อปลา
อ่ะเราลองมาดูบ่อปลากันนะคะได้
เลี้ยงปลาไว้ทุกอย่างเนี่ย เห็นกินตอนหมด
อ่านี่ก็มาถึงบ่อปลาแล้วนะคะ
ปลาตะเพียนปลาตะเพียนปลานิ่น
แล้วนี่คือต้นอะไรล่ะลูก
ไข่ลูกเพิ่งจะปลูกไว้นี่กล้วยไข่นี่ กล้วยไข่กำแพงเพชร
อ่ะเราลองไปเดินดูด้านนู้นนะคะ
ปลูกมันถั่วฝักยาวก็มี ปลูกตรงไหนว่างก็ปลูกก็ไปเถอะ เนี่ยแวง ปลูกมันทุกอย่าง มีอ้อยมีทุกอย่าง เป็นจะปลูก เนี่ยมีกล้วยน้ำว้าขาวเพิ่งจะได้มาเนี่ย อย่างนี้
แล้วการใช้ปลูกเป็นเวลากี่
ระยะมันกล้วยก็แปดเดือนถั่วนี่ก็นี่ก็เริ่มออกดอกแล้ว ทุกอย่างแล้วเนี่ยดูเอาเถอะ
โอ้ส่วนลุงนี่ปลูกไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะเนี่ย
อ่านี่ก็เยอะ
แล้วทางนู้นล่ะคะเป็นต้นอะไรเหรอคะ
หลายหลายอย่างข้างนอกนั่นก็มีเยอะ
ไหนแล้วลองไปดูตรง
อ่า เนี่ยปลูกทุกอย่างเนี่ยเพราะตามกระถางนี่ก็ผัก
ไหนตรงไหนเป็นกระถางผักมั้งคะ
นี่ฮะนี่นี่ ผักทุกอย่างผักกาดขาวผักคะน้าผักกุ้ง เนี่ยต้นนี้นี่ กุหลาบพันปีของสมเด็จย่า ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยปลูกฝักยาวปลูกมันขึ้น ข้างถนน
และอันนี้ใช้เวลาการปลูกกี่เดือนถึงจะได้กินผล
ไม่กี่เดือนก็เริ่มแล้วเริ่มไม่นานก็เริ่มจะออกแล้วแหละ เนี่ยเนี่ยผักมีคะน้า อันนี้บานไม่รู้โรย
อ่ะแล้วบ้านไม่รู้เลยมีสีขาวด้วยไม่ใช่เหรอคะอันนี้ต้นอะไรเหรอคะ
นี่ลูก มีมีมี ลูกเขียวลูก
อ่าเราเดินไปแล้วต้นหนูล่ะคะ
ไอ้นี่มันเป็น สะเดาลูกสะเดามัน มีหลายอย่างลุงปลูกไว้เนี่ยมัน ปลูกไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เชอรี่นี่มะไฟ ทุกอย่างเนี่ยปลูกไว้ในสวนเนี่ยมีขนุนพันธุ์ดีๆมีมะม่วง เนี่ยกล้วยมั่งอะไรมั่ง หลายหลายอย่าง
แล้วที่ของลุงมีทั้งหมดกี่ไร่เหรอคะ
มีฝั่งนี้สี่ไร่ฝั่งนู้นสี่ไร่มีแปดไร่ ปลูกไว้ กล้วยก็ได้ผล ก็ดีอ่ะได้ทุกอย่างทุกวันเนี่ย
แล้วแล้วนี่ต้นอะไรเหรอคะ
มะม่วงลูกนี่มะม่วงโชคอนันต์
แล้วไอ้ต้นนี้ล่ะคะ
กล้วยลูกนี่กล้วยมังว้า กล้วยเดี๋ยวนี้แพงแล้ว หายาก ปลูกไปเรื่อยไปทุกอย่าง ปลูกมะม่วงมีทุกอย่างในสวนเนี่ยทุกอย่าง มีส้มมีขนุนมีกล้วยเนี่ยมะม่วงออกดอก นี่
อ้าวลุงแล้วอันนี้มันคืออะไรหรอคะ
กล้วยตายลูกตัดทิ้งมันมัน
แล้วด้านนู้นล่ะคะ
ม่วงลูก มะม่วง ลำไยกัน ไอ้นี่ส้มกระท้อนทุกอย่าง
รู้สึกว่าป่าป่าที่นี่มีไปด้วยผลไม้
เออทุกอย่าง
ผัก
ผัก
แล้วก็
ไทย
ข้าไอ้ ไม่เป็นไรไปไปกัน ใครที่รู้ด้วย
เนี่ยก็ปลูกมันไปเถอะท้ายนี้ก็มีบ่อปลา
อ่ะเราลองมาดูบ่อปลากันนะคะได้
เลี้ยงปลาไว้ทุกอย่างเนี่ย ให้ลูกกินตอนหมด
อันนี้ก็มาถึงบ่อปลาแล้วนะคะ
ปลาตะเพียนปลาตะเพียนปลามันนิ่น
แล้วนี่คือต้นอะไรล่ะลูก
ไผ่ลูกเพิ่งจะปลูกไว้นี่กล้วยไข่นี่ กล้วยไข่กำแพงเพชร
อ่ะเราลองไปเดินดูด้านนู้นนะคะ
เนี่ยปลูกมันหัวผักยาวก็มี ปลูกตรงไหนว่างก็ปลูกก็ไปเถอะ เนี่ยแวง ปลูกมันทุกอย่าง มีอ้อยมีทุกอย่าง จึงจะปลูก เนี่ยมีกล้วยน้ำว้าขาวเพิ่งจะได้มาเนี่ย อย่างนี้
แล้วการใช้ปลูกเป็นเวลากี่
ระยะมันกล้วยก็แปดเดือนถั่วนี่ก็นี่ก็เริ่มออกดอกแล้ว ทุกอย่างเนี่ยดูเอาเถอะ
โอ้ส่วนลุงนี่ปลูกไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะเนี่ย
อ่านี่ก็เยอะ
แล้วทางนู้นล่ะคะเป็นต้นอะไรเหรอคะ
หลายหลายอย่างข้างนอกนั่นก็มีเยอะ
ไหนแล้วลองไปดูตรง
อ่า เนี่ยปลูกทุกอย่างเนี่ยเพราะตามกระถางนี่ก็ผัก
ไหนตรงไหนเป็นกระถางผักมั้งคะ
นี่ฮะนี่นี่ ผักทุกอย่างผักกาดขาวผักคะน้าผักกวางตุ้ง เนี่ยต้นนี้นี่ กุหลาบพันปีของสมเด็จย่า ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยปลูกผักยาวปลูกมันขึ้น กลางถนน
และอันนี้ใช้เวลาการปลูกกี่เดือนถึงจะได้กินผล
ไม่กี่เดือนก็เริ่มแล้วเริ่มไม่นานก็เริ่มจะออกแล้วล่ะ เนี่ยเนี่ยผักมีคะน้าไข่ นะเนี่ยกล้วยไข่กำแพงเพชร มีอ้อย มีมามีหลายอย่าง มีกล้วย กล้วยมะม่วง มีไหมมะไฟนะ นี่มะไฟ เนี่ยมะไฟ นี่ เชอรี่ลูกใหญ่ ก็ปลูกลุงก็ปลูกไปทุกอย่างนะที่มีพื้นที่ให้ลุงปลูกในมะม่วง มาทางนี้มีมะกรูด เนี่ยนี่มะกรูดนี่มะม่วง เข้ามาทางนี้ก็มีตะไคร้อีกเยอะแยะ นี่ลำไย มะเขือ มะเขือสีม่วง มะเขือ กระปุกเนี่ยมันมีมะม่วงมีทุกอย่างในสวนลุงเนี่ย ปลูกเข้าไปเถอะทุกที่กว้างนี่ผัก ผักกระถาง ตามกระถางนี่ลุงปลูกผักทุกอย่าง นี่นี่นี่กุหลาบของสมเด็จย่านะ กุหลาบพันปีของสมเด็จย่า มัดเนี่ยมาลุงก็ปลูกถั่วฝักยาวข้างถนน มีหลายอย่างลุงเนี่ย ปลูกเข้าไปเถอะตรงไหนที่ว่างก็ปลูกเข้าไปพ่อบอกว่าปลูกทุกอย่างนี่ต้นแคไว้ขายยอดลูก โลละสิบบาทเนี่ยขี้เหล็กลุงก็ปลูกข้างทางทุกอย่าง เนี่ยเดี๋ยวก็ได้กินแล้วถั่วฝักยาวเนี่ยนะถั่วฝักยาวขึ้นใส่ลุง เนี่ย ผักผักตามกระถางนี่ผักผักกาดผักคะน้าผักบางตุ้ง มีทางนั้นนะลูกเพิ่งจะขึ้นเดี๋ยวก็ได้กินนี่บานไม่รู้โรยเดี๋ยวลุงจะปลูกให้ เยอะเลยนี่ผักกาดขาวเพิ่งจะขึ้น เนี่ยมันมีทางนั้นเนี่ย เนี่ยเพาะต้นมะละกอไว้แจก นี่ นี่มะละกอใครอยากได้มะละกอก็แจกให้เขาตามบ้านนี่กล้วยหินนะ กล้วยหินลูก อ่านี่กล้วยหิน เนี่ย มีก็ลุงก็ ปาล์มปาล์มก็มีหลายพัน ถ่ายทอดทอดทัดแล้ว ปลูกนี่มะเขือ ปลูกไว้ ขายไปขายมาเนี่ยมีพริกมีอะไรหลายอย่าง นี่พริก นี่มาทางนี้มีฟักข้าวลูก เนี่ยฟักข้าว เป็น เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นี่ลุงตอนฟักข้าวนะ ใครเขาไม่เคยตอนหรอกลุงบ้า นี่ติดตาฟักข้าว ลุงทำได้ ตอนติดตา มาทางนี้ก็มี ไม้หลายอย่างไม้ดอกมั่งนี่เพราะ ดาวเรืองไว้ วันพ่อไว้ประดับวันพ่อนี่ดาวเรือง นี่หงอนไก่ เนี่ยแคนี่มะเขือ มีหลายอย่างเนี่ยมีมะขามมะขามหยักมะขามเปรี้ยว เนี่ย ปลูกไว้ให้ทาน